ห้าบาท ตกใจทำไม
One thousand kyat.
สามสิบ
ก็สามสิบบาท
อุ้ยแพงจัง
ข้างในอร่อยนะเนี่ย
ก็อร่อยเลยอันนี้ยี่สิบเอง
น่าอร่อย
อืม
อืม ข้างในอร่อย
ข้างในอะไรเนี่ย ครับครับ
อ๋ออันนี้ตะ
เอา
โอ้ตะเทา
เท่าไหร่
ตัวถึงสามสิบบาท
ใช่ครับ
โอ้แล้วไอ้เครื่องในล่ะ
เครื่องในยี่ สองร้อย
เครื่องในสองร้อย
ข้างในอร่อยครับ แต่ว่าผมน่าคลุกข้าวนะแบบใหม่ครับ
กี่ไม้แล้วสองไม้แล้ว
หนึ่งสอง กินให้อร่อยนะมันต้องเอาอันที่มันไม้ครับ ครับแล้วก็ใส่ไป เดินอยู่เฉียงๆหน่อยบางแสงหมดเลย
อ้าวไม่บ้างโอ้โหแสงออกจะหล่อ
นี่ใส่กางเกงมันใส่กางเกง
เอาเอาอันนี้หนึ่งสองสามเอาเอาให้ครบห้าเนี่ยจะได้จ่ายพันหนึ่ง
พอแล้วครับ อืมเนอะ
แล้วผมเอาไม้หนึ่งเรื่องของเรื่องผมจะกิน
ดี
มีกลิ่นด้วยเนาะ เนี่ย
อืมเดี๋ยว
เจ็ดเกงก่อน
นะลองชิมไม้ไม้
ใส่คนที่สาม เออเอาเลย
อ่าเนี่ยแหละอ่ะกินเลยให้กิน
เอาไป
อร่อยอร่อยจริง
นะครับแล้วก็คลุกข้าว
โอเคตะเทา เออ
แม่อาหารพม่าเนี่ยถูกใจผมอยู่นะครับ คือเวลาผมกินเนี่ย
အကောင်ရင်လျှော့ပြီနှစ်ကောင်ထောင်ငါးပဲပြီ
ครับเป็นอย่างนี้ครับ
နှစ်ကောင်မှထောင်ငါး
อุ๊ย
အကောင်
เอาไหมค่ารถให้ นกกระทาโอเคไหม
เดี๋ยวผมมันเยอะมากจะกินไม่หมด นี่เขากำลัง
มันจะไก่ไก่ย่างบ้านเรา
อร่อยไหม
นี่เหมือนทานไก่ย่างบ้านเราครับ
อร่อยนะครับแต่ว่า
ไปลองดูครับ
ผมจะปรุงรสพิเศษของผมคือผมจะใส่เป็นน้ำพริกพม่าแบบนี้ลงไปนะ เป็น
อร่อยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราผมทานแบบฮอตเสียจิ้มน้ำพริกดูว่าเป็นยังไงอร่อยไหม
คุณก็อร่อย
นี่ไง
นี่กับข้าว
เอออร่อยอ่ะ
อร่อยครับ
อร่อยอร่อยจิ้มพริกอร่อย
เป็นเหลือเชื่อครับ
အငယ် ပိုင်းမမမ ချင်ကြ
มันเหมือนน้ำพริกเผานะ
เครื่องในไก่นกกระทาโอ้โห เครื่องในนกกระทาเลย
เครื่องในเครื่องใน
นกกระทาครับ ที่ผมกำลังกินอยู่ ไม้ละ
สามบาทเนี่ย
หกบาท
ใช่
ไม้ละหกบาท
พอบ้านเรา
กินครับ ชาติหนึ่งจะได้กินหรือเปล่าครับเป็นแบบนี้นะ เพราะว่า มันต้องใหม่ ตัวนี้เป็นเนื้อทอด โอเคแล้วมากครับอยากกินแล้วก็กินไป อร่อยอร่อยก็กินเยอะหน่อยครับ อร่อย หน้าน้ำเย็นๆตอนนี้ ก็เย็นอยู่เขาแจกในรถ
ก็สงสัยเนี่ย ใส่กะหรี่เหมือนเดิม มีผงกะหรี่หน่อยผงกะหรี่ นิดหนึ่งไม่ไม่ไม่มากไม่มาก
ตัวละพัน
และนี่คืออะไรอะไรนะอะไร สตองจ่า นี่คือสตองจ่านะครับรู้จักไหมครับ สตองจ่าสตองจ่าชิมดูครับ ผมว่าน่าจะเป็นแบบเนื้อใส่เครื่องเทศแล้วไปหมักๆชิมดู แบบนี้นะ ถ้าเกิดกินแล้วไม่ได้กินข้าวด้วยมันจะบางครั้งไม่รู้สึกเค็ม นี่เป็นครั้งแรกที่ผมชิมในชีวิตนะครับอะไรนะสตองจักนะครับสตองแข็งแรงนะครับจากแข็งแรงกินแล้วจะแข็งแรง
สตองจะ
เด็ดขาดมากเลยโอ้ อร่อยมากเห็นไหม
มาเลยพี่
เฮ้ยเอา
เอาลองดู
อะไรเนี่ยเอาเอาเพื่อนเนี่ย
ลองดูครับ
อร่อย อร่อย คุณหัดคุณคุณกินอร่อย
โอ้ อร่อยครับอร่อยครับ
มันคืออะไร
มันคือหมู หมูทอด
หมูทอดครับ
หมูทอดแต่ว่าแบบ
หมูก้อน
ใส่เครื่องเทศอะไรลงไปเลยอร่อย
เอาพี่ยังไม่มีกินพอดีเลย
ถูกไหม ผมมาชิมไม่ได้มากินอิ่มหนำถ้าจะกินอิ่มๆนี่ผมอ๋อ
อืม
thank you เจสตินบาเต้
อืม
เอาเอาอันนี้เอาไม้นี่เอาไม้นี่ไม้ อ่า นี่ก็ได้
หมูหรือเนื้อ ผมว่าเนื้อนะ
เอาอีกไม้หนึ่ง
ไม่รู้
ผมว่าเนื้อนะไม่หมูไม่ใช่หมูไม่ใช่หมู
เอามาให้อีกไม้หนึ่งอ่ะ เอาใครไลน์มา
Thank you.
เหมือนเนื้อทอดบ้างว่ะเนื้อเนื้อสับทอด
หมูทอดก่อน
รสชาติมันมีกลิ่นสาบ
ฮัลโหลครับ ครับ
กลิ่นสาบเนื้อหน่อย
Because that is local food
<laughs> ครับ อยู่พม่าครับ
at the middle way there is a bus stop.
กำลังจะไปพุกามครับ
I'm traveling to Bagan พุกามครับก็เป็นอาหาร street food.
ฮะ
ผมตัดสินใจสั่งสตองจะเพิ่ม มันอร่อย
เอ๊ะไม่มั่นใจครับไม่น่าจะได้ไปครับทางนู้น
อร่อยครับ
เอ๊ะทำไม คนอื่นแอปนี้
อร่อยครับ
กินได้หมูไม่ได้คนนี้
อ๋อ
อะไรพี่
อินเทอร์เน็ตไม่ได้
อ๋ออันนั้นอยู่ย่างกุ้งหรือเปล่า
ลืมเข้าร้านนั้นให้ไปดู ตั้งค่าไว้บอก
ไปมาแล้ว
โอ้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 
ทำไมอ่ะ อ้าวเหรอ ได้จะกระซิบว่าอะไรก็ว่ามา
อืม
มาแล้วพี่
<laughs> ไม่เขาบอกว่าให้ไปอะไรอะไรอะไรกระซิบนะ
สตองจัด
อืม อ่ะเอา เอาเทพเทพเทพกระซิบ
ครับผม
โอเคแค่นี้นะพอดีก็ทำงานอยู่ครับครับ
สูตรของผมคือว่า อะไรอร่อยเนี่ยสั่งเพิ่มมาเลยครับ อย่างมื้อนี้เนี่ยผมไม่รู้เท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องดูว่าเท่าไหร่ ทำคืนไม่กินอันอัน
มันคืออะไร
เนื้อเนื้อ
สตองจาก
ผมว่าเนื้อ
เป็นเนื้อทอดแบบพิเศษ
เนื้อทอดไม่หมู
อืม
ไม่หมูนะ
ไม่หมู
หมูเหรอ
อันนี้พี่พี่พี่นี่นี่นี่
ตักแบบ นี่ได้แหละ
รสชาติมันเหมือนเนื้อ
เหมือนมือเลย แต่ดูมันจะแข็งนะ
ไม่ไม่ก็ไม่แข็งหรอก
ผมยังแข็งอยู่อะจริงๆผมก็อยากกินข้าวนะแต่ผมก็กินไม่หมดเนี่ยข้าวคลุกน้ำพริกอะผมชอบ
อร่อย โดนไหม
อืมเนาะ
เนื้อไหม
เนื้อ
เนื้อนะผมว่าเนื้อไม่หมูนะ
เนื้อทอด อืมไม่เค็มดีมันว่าโอเคเลย
ทอด
อาหารนี้
อาหาร
อร่อยหมดเลย
อาหารโดยส่วนมากจะเป็นปักใต้อะ
ออกมัน
รสชาติจะมีออก
อาหาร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 ก็ออกมันๆหน่อย ออกแนวมัน
แนวมัน
อาหารเนี่ยแท้คล้ายๆแกงฮังเลหมดเลย
มันจะมันมันหมดเลยนะพี่นะ
ใช่
ไม่รู้เขาใส่อะไรถึงมัน
แม่ก็กินมันหวานนี่ก็กินมันหวาน
ก็แบบน้ำมันเยอะ
ใส่น้ำมันเลย
น้ำมันเลยเหรอพี่ ผมนึกว่ามันฝรั่ง
น้ำมันพืชเหรอ
เนาะ
อันนี้แก้วหนึ่งแปด
Thanks for watching. That is local food
อะไรฮะ
at
แปด
um
แปดร้อยอ่ะ ยี่สิบ กว่าบาทเลยนะ
on the way to Pukam,
นี่เหรอฮะ
เออ
Myanmar.
ของไทยใช่ไหมเนี่ย
เออนะ